ของธุรกิจที่ผู้สิทธิ์ทำอยู่เนี่ยนะฮะเรื่องการจัดแสดงสินค้าเลือกตั้งอเมริกานี่มีผลกระทบอะไรกับเรื่องของธุรกิจเราไหมครับ
จริงๆก็ยังไม่มีผลกระทบอย่างชัดเจนในตอนแรกนะแต่ว่าในด้านต่อไปก็จะต้องดูว่านโยบายของแม้กระทั่ง
ครับ ครับ อืม
Republican หรือว่า
ครับ
Democrat เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงยังไง จริงๆเราก็เฝ้าดูแต่การโต้วาทีเนี่ยครับเราอยากรู้ดีเบตในครั้งที่สองมากว่า
อืม อ่า ครับ
นโยบายแต่ละแต่ละพรรคเนี่ยจะชัดเจนขนาดไหน
อืม อ่า
ทำยังไงที่คนอเมริกาเนี่ยจะได้เห็นนโยบายที่จริงจังซึ่งจริงๆจะทำให้ประเทศไทยหรืออะไรเนี่ยมีการปรับตัวได้มากขึ้นด้วยคือการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะส่งผลกระทบค่อนข้างน้อยเพราะมันเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตย
อืม ครับ อืม โอ้ครับ
เป็น political process นะฮะมีความต่อเนื่องเพราะว่าทั่วโลกจะเข้าใจ
อืมอืม ครับ อ๋อ
เว้นแต่ว่ามันเกิดการจลาจลหรืออะไรอย่างนี้มันจะเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อ่าใช่ อืมครับ
แต่ว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยหรือผลกระทบทางธุรกิจเนี่ยเกิดจาก วิกฤต
โควิดนะนะ
ทางสาธารณสุขเรื่องโควิด
ครับ
สิบเก้า มากกว่าแล้วกระทบมาก
อืม
ครับผม
เอาละคำถามสำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสที่คุณผู้เสี่ยงเนี่ย จะไปคุยกับทรัมป์หรือไบเดนแทนที่จะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยคำถามนี้ยอดฮิตนะอยากจะคุยอะไรกับเขาบ้างครับสองคนเนี่ย
ผมก็จะคุยกับทั้งคุณทรัมป์กับคุณไบเดนเนี่ยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้
ครับ อ่า ครับ
นะครับเราเป็นประเทศเล็ก
อ่าฮะ
นะครับเราก็ต้องเอ่อก็เห็นใจเราด้วยในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะเพิกเฉยคนที่อยู่ใกล้เราได้
อืม อืม ใช่ใช่
อย่างเช่นประเทศใหญ่เขาเป็นประเทศใหญ่นะเราก็ต้องคบค้าสมาคมกับเขาประเทศไทยอ่ะ
ครับ อืมอืม ครับ
ไม่ชอบสร้างศัตรูเราชอบสร้างมิตร
ใช่
เราชอบมีมิตรกับทุกคน
ครับ
นะครับบางเรื่องนี่เราลำบากใจ
อืม
เราเลือกอะไรเนี่ยลำบากใจแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเพื่อนเรามานานแสนนาน
อ่า ช่วยช่วยหน่อย
ใช่ครับ
ครับ
เพราะประเทศไทยเนี่ยเราก็อยู่ยากนะ เราต้องดีกับทุกคนเพราะทุกคนก็เป็นมิตรของเรา
เรื่อง จี เอส พี เรื่องการตัดสิทธิพิเศษทางทางการค้าที่อเมริกาทำกับไทยเนี่ยมันก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับมีประเด็นอยู่ในใจแบบนี้นะครับ
คือผมคิดว่าเราก็เล่นเกมของเขา
อืม
แต่ท้ายที่สุดเลยเนี่ยประเทศไทยอาจจะต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่าเราต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเราเองเราต้องทำสินค้าให้เราเนี่ยที่เรามีแฮนดิแคปอยู่ตลอดเวลาเนี่ยทำเป็นการสร้างแบรนด์จริงๆโดยเฉพาะอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยสินค้าเกษตรนะครับเราส่งออกประมาณสองล้านล้านต่อปีนะครับในสองล้านล้านเนี่ยเรามียอดส่งออกเนี่ยหนึ่ง หนึ่งจุดสามล้านล้านเนี่ยเป็นวัตถุดิบอะเป็นวัตถุ raw material เลยอย่างข้าวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเป็น processed food หรือว่าอาหารแปรรูปเนี่ยอีกประมาณหนึ่งล้านล้าน
ครับ
วิธีการเนี่ยที่เราจะเพิ่มมูลค่าเราต้องสร้างแบรนด์
อืม
นะครับเพื่อที่จะแข่งได้เพื่อที่จะไม่ให้โดนกดดันเรื่องราคาที่เป็นสินค้า commodity โดยทั่วไปการที่เขาจะตัดสิทธิ์เขาเขามองเนื่องจากว่าพอเราได้เกินดุลการค้าของเขามากเนี่ยเขาก็เข้าขั้นเกณฑ์คือเขาก็ไม่ได้เลือกเราคนเดียวใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันเราต้องพัฒนาเราต้องปรับปรุงตัวแต่ในทางเดียวกันเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ
ครับ อืมอืม
ราชการหน่วยงานราชการที่ต้องไปเจรจาตามธรรมเนียมนะครับ
นะ ครับ
ผมยังคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น strategic location ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย มองข้ามไม่ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเทียบในอาเซียนเนี่ยนะครับไทยจะอยู่ในยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดยาวนาน
ครับ
กับสหรัฐอเมริกาเราอยู่ในประเทศที่เป็น inland นะครับทางขวานี่เราไปทางขวานี่เราก็ไปกัมพูชาลาวเวียดนาม
จ้ะ
ทางเหนือนี่เราก็ไปทางจีนตอนใต้
ครับ
ทางตะวันตกนี่เราก็ไปพม่าออกเอเชียใต้บังคลาเทศอินเดียนะไปลงใต้เราก็ไปสิงคโปร์
ครับ
มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะฮะเราเป็นประเทศที่อยู่ศูนย์กลางนะครับเราก็มี direct flight มากที่สุดในอาเซียนแน่นอนเวียดนามเนี่ยมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นมาแต่ก็คงจะมองข้ามไทยยาก
เมืองไทยน่าจะเรียนรู้อะไรจากการเลือกตั้งอเมริกาครับ
ก็สิ่งที่คนไทยเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
จะต้องเรียนรู้เนี่ยนะครับในการเลือกตั้งทั่วๆไปโดยเฉพาะการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
คือมักจะขัดกับคุณลักษณะที่เป็นนิสัยดั้งเดิมของคนไทย
อืม
ซึ่งการพูดอย่างเปิดเผย
ครับ
การวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา
The Senate
อาจจะก้าวล้ำในส่วนที่เป็นส่วนตัว
to consider.
ด้วยซึ่งคนไทยอาจจะไม่คุ้นเคย
Before I came here, I was a private developer. I
ครับ
แต่ว่าวัฒนธรรมการ
was a private businessman.
วิจารณ์เนี่ยเป็นส่วน
On tape is acknowledging he knew.
หนึ่งของกระบวนการทาง การเมือง
He said he didn't tell us and give people warning.
นะครับคนไทยอาจจะได้เรียนรู้ว่าดี เบตต่างๆเนี่ยนะ
And tell us how much you pay in federal and or my first question to both of you tonight: why are you right and make the argument?
ครับ มันก็ เป็นวิถีทางอันหนึ่งที่สำคัญของคน อเมริกันเพราะว่า หัวใจสำคัญที่สร้างประเทศสหรัฐอเมริกา
Genetics.
ขึ้นมาได้ก็คือว่า
This building serves
ครับ
freedom of speech
people aren't to handle it.
ครับ
Number one.
การพูดที่อย่าง มีเสรีภาพนะ
Number two, they cheat. The fact is, I will accept it, and he will.
การ ปกป้องเสรีภาพในการพูด เราก็อาจจะต้องพัฒนาการคิดวิเคราะห์แล้วก็การค้นหาความรู้อย่างมีวิจารณญาณ
ถ้าเรามาเจาะจงเลยว่าอ่ะนักการเมืองไทยล่ะควรจะเรียนรู้อะไรจากทรัมป์และไบเดนบ้าง
ครับ นักการเมืองไทยก็ควรจะ พัฒนาจาก จริงๆนักการเมืองอเมริกานี่เรียนรู้จากไทยหรือเปล่า ในการ
อ๋อครับ
ในการ โต้ตอบอะไรอย่างรุนแรงคนที่ทำงานทางการเมืองเนี่ยนะครับหรือว่าทำงานด้านไหนก็ตามเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมองในการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยนะอะไรส่วนที่ไม่ดีของเขาเราก็ไม่ต้องเอาเอามาส่วนเรื่องที่เราอยากจะให้พัฒนาปรับปรุงเลยจริงในแง่นักการเมืองคือว่าเรามักจะพูดอะไรที่เป็น activity based เป็นเรื่องๆไปเราไม่พูดถึงเรื่องโครงสร้างสังคมว่าเราจะเปลี่ยนแปลงยังไง
Or
เวลาการเลือกตั้งสหรัฐ เนี่ยทุกครั้งที่เขาพูดเนี่ยนะฮะ
somebody, which is what he's going to choose,
เขาจะพูดเรื่อง อะไรค่านิยมของอเมริกัน
so far left.
ชน American Dream โครงสร้างของสังคมอเมริกันความเท่าเทียมกันความเหลื่อมล้ำไอ้ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นการให้ความรู้และการให้ความรู้ก็มาจากองค์ความรู้ที่ตัวเองต้องมีด้วย
Now, if he did the left middle, he loses his entire left coast. Pandemic, recession, arguing on race, changing climate. Each crisis
ครับ
นักการเมืองไทยน่าจะได้ สื่อสารให้สาธารณชนรู้มากขึ้นว่าเราจะลดความเหลื่อมล้ำอย่างไรเราจะปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของสังคมอย่างไร
โอ้ ใช่ใช่ใช่
มีกฎหมายฉบับใดบ้างที่เป็นอุปสรรคแล้วก็ที่เราเรียกว่า
ครับ
ลอกิโยตินอะไรต่างๆเนี่ย
โอ้ครับ
เราจะมีความสำเร็จยังไง
ครับ
นะเราอาจจะต้องสื่อสารเรียนรู้ในการสื่อสารมากขึ้น
ครับ